ในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่ไพศาล มันจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาว หรือเอเลี่ยนทรงภูมิปัญญาอยู่บ้างหรือเปล่า เมื่อเรามองดูที่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา มันก็มีดาวฤกษ์อยู่มากกว่า สี่แสนล้านดวง และเกือบทั้งหมดนั้นก็มีดาวเคราะห์บริวารเป็นของตัวเอง ซึ่งฟังเพลินๆแล้วก็ดูเหมือนว่ามันน่าจะมีดาวเคราะห์ที่เหมือนโลกของเราอยู่เต็มไปหมด ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ใช่ แต่ทว่ามันมีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านั้น ตัดภาพมาที่โลกของเรา ที่สิ่งมีชีวิตถือกำเนิดขึ้นมาเร็วมากๆ ซึ่งเมื่อโลกก่อตัวเสร็จแล้วเย็นตัวลง หลังจากนั้นประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปี สิ่งมีชีวิตก็เริ่มถือกำเนิดขึ้นมา โดยใช้สารวัตถุดิบขั้นพื้นฐาน อย่างเช่นกรดอะมิโน และฟอสโฟลิพิด ซึ่งวัตถุดิบพวกนี้เป็นสิ่งที่พบเจอได้บ่อยมากในจักรวาล อันต่อมาก็เป็นเรื่องของ ดี เอ็น เอ ที่ในปัจจุบันเรารู้ว่ามันสามารถจำลองตัวเองได้ และสารตั้งต้นที่เป็นวัตถุดิบของ ดี เอ็น เอ ก็สามารถพบเจอได้ทั่วไปในจักรวาลเช่นเดียวกันยกตัวอย่างที่น่าสนใจ อย่างเช่นดวงจันทร์เอนเซลาดัสของดาวเสาร์ มันก็มีวัตถุดิบที่จำเป็นต่อการสร้างสิ่งมีชีวิตอยู่เต็มไปหมด หรือแม้แต่ดาวอังคารในอดีต และดาวอังคารในอนาคต ก็น่าจะมีวัตถุดิบเหล่านี้มากมายเช่นเดียวกัน ดังนั้นจึงกล่าวได้ว่า วัตถุดิบที่จำเป็นต่อการกำเนิดสิ่งมีชีวิต มันไม่ใช่ของหายากอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ต่อให้มีวัตถุดิบพร้อมสรรพ แต่มันก็ยังมีอะไรซับซ้อนมากไปกว่านี้ ในภาพรวมของกาแล็กซี่ทางช้างเผือก ดาวฤกษ์กว่า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถูกจัดอยู่ในกลุ่ม M Class Star ซึ่งเป็นดาวฤกษ์แคระสีแดง ในขณะที่ดวงอาทิตย์ของเราเป็นดาวฤกษ์แบบ G Class Star หรือดาวฤกษ์สีเหลือง ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าประมาณ สาม เท่า และมีอุณหภูมิสูงกว่าประมาณ สอง เท่า นั่นจึงทำให้ดวงอาทิตย์ของเราเป็นดาวฤกษ์ที่ค่อนข้างหายากในทางช้างเผือก อีกทั้งขนาดของดาวฤกษ์ก็ยังมีส่วนสำคัญในการกำหนดโซนที่อยู่อาศัย หรือที่เรียกกันว่า Goldilocks Zone ซึ่งในแต่ละระบบดาวจะไม่เหมือนกันอย่างเช่นดาวฤกษ์ขนาดเล็ก โซนอยู่อาศัยก็จะเล็กและแคบตามไปด้วย ซึ่งจะทำให้โอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตน้อยลง อีกทั้งดาวฤกษ์ขนาดเล็กหลายดวง ก็ยังมีการปล่อยรังสีเอ็กซเรย์ออกมาด้วย ซึ่งมันจะทำให้การมีสิ่งมีชีวิตเป็นไปได้ยากมากขึ้นไปอีก และเมื่อพูดถึงระบบดาว คุณทราบไหมครับว่าในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกที่เราอาศัยอยู่นี้ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นระบบดาวคู่ หรือก็คือมีดาวฤกษ์สองดวงในหนึ่งระบบ อีกทั้งเรายังพบอีกว่าในระบบดาวคู่แบบนี้ มักจะมีดาวเคราะห์หินโคจรรอบดาวฤกษ์ดวงเล็ก แต่ก็มักจะอยู่ใกล้เกินไป และผูกติดกันด้วย tidal lock หรือก็คือพวกมันจะหันหน้าด้านเดียวเข้าหาดาวฤกษ์ คล้ายกับการที่ดวงจันทร์หันหน้าด้านเดียวเข้าหาโลกของเราซึ่งผลก็คือสภาพแวดล้อมของดาวเคราะห์เหล่านั้น มันจะเป็นอะไรที่สุดขั้วเกินไป ด้านหนึ่งจะร้อนเหมือนเตาหลอม ส่วนอีกด้านหนึ่งนั้นก็เย็นเหมือนถูกแช่แข็ง ซึ่งในกรณีแบบนี้จะทำให้โอกาสมีสิ่งมีชีวิตน้อยลงไปมาก และเมื่อเราพูดถึงดาวเคราะห์ ปัจจุบันเราค้นพบดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะเป็นจำนวนประมาณ ห้าพัน ดวง โดยเราเรียกดาวเคราะห์เหล่านี้ว่า Exoplanet และในบรรดาที่เราค้นพบ ปรากฏว่าส่วนใหญ่เป็นดาวเคราะห์ก๊าซ ในขณะที่ดาวเคราะห์หินนั้นมีสัดส่วนค่อนข้างน้อยแล้วลองคิดดูว่าในบรรดาดาวเคราะห์หินที่มีน้อยอยู่แล้ว มันจะมีสักกี่ดวงที่เหมือนกับโลกของเรา มันจะมีสักกี่ดวงที่อยู่ในระบบดาวที่เหมาะสม อยู่ในตำแหน่งโซนที่อยู่อาศัย จะมีสักกี่ดวงที่มีขนาดพอเหมาะพอดีมีสนามแม่เหล็กที่แข็งแรงพอที่จะป้องกันรังสีอันตรายจากอวกาศได้และยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญสมมุติว่ามีดาวเคราะห์หินดวงหนึ่งที่มีชื่อว่าดาวเคราะห์ บี มันอยู่ในตำแหน่งที่ดีและมีทุกอย่างเหมือนกับโลกของเราแต่ทว่าในระบบดาวที่มันอยู่กลับมีแต่ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆไม่มีดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นบอดี้การ์ดให้มันเลยซึ่งถ้าหากเทียบกับระบบสุริยะของเราโลกก็จะมีพี่ใหญ่อย่างดาวพฤหัสคอยดึงดูดดาวหางดาวเคราะห์น้อยและวัตถุอวกาศต่างๆให้เข้าหาตัวเองหรือไม่ก็เบี่ยงเบนไปทางอื่นแทนที่จะเป็นอันตรายต่อโลกของเรา ดังนั้นต่อให้ดาวเคราะห์ B perfect มากเพียงใดต่อให้มีสิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้นมาจริงแต่เมื่อถึงจุดหนึ่งมันก็อาจโดนอุกกาบาตพุ่งชนได้แล้วลองคิดดูว่าขนาดโลกของเรามีพี่ใหญ่อย่างดาวพฤหัสไดโนเสาร์ยังถูกล้างบางมาแล้วแล้วถ้าเป็นดาวที่ไม่มีบอดี้การ์ดสิ่งมีชีวิตบนนั้นจะเป็นเหลืออะไร และจากการศึกษายังพบอีกว่าในระบบดาวแต่ละแห่งในทางช้างเผือก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของระบบดาวเหล่านั้นมันจะมีดาวเคราะห์บริวารที่มีขนาดใกล้เคียงกันหรือพูดง่ายๆว่ามันจะไม่มีพี่ตัวใหญ่และจะไม่มีน้องตัวเล็กมีแต่ตัวเท่าๆกันซึ่งในระบบดาวแบบนี้โอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตมันจะน้อยกว่าระบบดาวที่มีความหลากหลายเหมือนอย่างระบบสุริยะของเราหรือต่อให้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นมาได้โอกาสที่จะถูกล้างบางจากภัยอันตรายต่างๆก็จะมีมากกว่า ซึ่งจากทั้งหมดที่เรากล่าวมานี้มันจะทำให้โอกาสที่มีสิ่งมีชีวิตต่างดาวดูเหมือนจะยากเย็นแสนเข็ญมากเหลือเกินแต่ทว่าเมื่อเราพิจารณาจากจำนวนดาวฤกษ์ดาวเคราะห์และระบบดาวทั้งหมดที่มีในทางช้างเผือกสิ่งเหล่านี้มันมีอยู่เยอะมากๆจนทำให้เราสามารถตีตัวเลขหลวมๆแบบคร่าวๆได้ว่ามันน่าจะมีดาวเคราะห์หินที่อยู่ในเงื่อนไขใกล้เคียงกับโลกประมาณหนึ่งล้านดวงและคำถามก็คือว่าในบรรดาดาวเคราะห์หนึ่งล้านดวงที่ว่านี้มันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้นมาบ้างใช่หรือไม่ นี่ขนาดเรามองแค่ในทางช้างเผือกเท่านั้นยังมีกาแล็กซี่อื่นๆอีกมากมายนับไม่ถ้วนที่น่าจะมีอะไรทำนองนี้เช่นเดียวกันนั่นจึงทำให้นักวิทยาศาสตร์มากมายคิดว่ามันน่าจะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวอยู่จริงๆแล้วถ้ามันเป็นเช่นนั้นจะมีสักกี่สายพันธุ์ที่จะสามารถมีชีวิตรอดได้ในระยะยาวจนพัฒนาตัวเองเป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่สามารถสร้างวัฒนธรรมและเทคโนโลยีต่างๆขึ้นมาได้ซึ่งความยากของกระบวนการที่ว่านี้มันจะเป็นหัวข้อของเราในตอนที่สอง